เปิดข้างเปิดข้างเบอร์ห้า
วางแผน ครับ ใช้เบอร์ห้า
ด้านบนก็เบอร์ห้าเหมือนกัน
เราใช้เบอร์ห้าไปเลยใช่ไหมเปิดข้าง
เบอร์ห้าทั้งหัวเลยดูนะครับ
อ่าเบอร์ห้าเอาโอเค
ดูวิธีตัด
ครับ
ท่านทำใจให้ดีนะครับเพราะท่านเป็นฮุก
หมุน เป็นฮุกนะครับอ่าด้านนี้
สามหนึ่ง อืมอ่ะ
เขามีแต่เก็บศพคนอื่นเก็บศพ
นี่ดูนะครับปึ๊บ
ครับ
ดูวางมือนะครับถ่ายเบอร์
ครับ
เบอร์ห้า
อ่าเบอร์ห้าครับแต่ไม่บ้าเหอะ
ดูนะครับ
ครับ
เบอร์ห้า เบอร์ห้าปราดด้านบน ปืด ปืด ปืดจากจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้แค่นั้นเองนะฮะดูนะฮะ
ครับ
นี่ฝั่งนี้คือขนาดนี้ อืม เบอร์ห้าอย่างเดียว
อันนี้เอาตรงกลางอย่างเดียวเลยใช่ไหมเบอร์ห้าเนี่ย
อ่าตรงห้าอย่างเดียวตรงกลางเบอร์ตรงกลางเบอร์ห้าอย่างเดียว
อ่าตรงกลาง แล้วเหินปัตเตอร์เลียนหรือเปล่าหรือ
ไม่จำเป็นต้องสักลงอย่างนี้นี่
อ่า
นี่ นี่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 ถ้าแนบติดเลยมันจะเป็น skinhead
ถ้าแนบติดแล้วเรียบร้อยเลยใช่ไหม
อ่ามันจะเป็น skinhead
โอเคนี่ต้องบอกเขาเผื่อ
อันนี้ต้องบอกเขาว่า
ลูกศิษย์เขาไม่รู้เขาไปเขาเขาเรียบไปเสร็จเลยนะเนี่ย
อ่า ถ้าข้างบนนี่แนบได้ข้างบนนี่นี่
อ่าอย่างนี้แนบได้
ดูนะฮะดูดูข้างบนนี่แนบอย่างนี้เนี่ย แต่ด้านหน้านี่เอาแค่ธรรมดาเห็นไหมครับ
อ่าครับ
ดู ธรรมดาแต่ว่ามาตรงนี้เอาแนบติดหนังได้นี่
ครับ
ทีนี้เรามาดูเปลี่ยนจากเบอร์ห้าเป็นเบอร์ สี่
อ่าเบอร์สี่มา
ไล่เรียงตามลำดับ
ไล่ตามเรียงเบอร์สี่
เออไปไปทางชัดๆหน่อย
มาด้านนี้ครับ
นี่เห็นไหมสายมาดูด้านข้าง
เบอร์สี่ ข้างบนไม่ต้องสั้นนะครับ
เราเราใช้เบอร์ห้าอย่างเดียวเสร็จแล้ว
ครับ
เบอร์สี่
ครับ
เหินขึ้นเบาๆ
เบอร์สี่คือลงข้างเลยเนาะเบอร์สี่
จากจากนี้นะเบอร์สี่นะจากเบอร์ห้ามาเชื่อมไปนี่รอบหัวเลย
ครับ ครับ
ดูนะฮะ เวลาวางก็วางวางเบาๆนะวางเบาๆเบอร์สี่ วางอย่างนี้เบาๆถ้าวางหนักมันจะมันจะแนบไป
ต้องวางเบาๆใช่ไหม อ่าวางเบา
นี่มาดูฝั่งขวา
ๆครับ
ดูนะฮะ วางมือเบาๆนะดูนะ
ครับ
ปึ๊บ เพราะว่ามันเป็นเปิดข้างหลังลากไซไงฮะ
ครับ
นี่ดูวางมือเบาๆเบอร์สี่รอบเลยมารอบด้าน
two way two block two way เปิดข้างหลังลากไซ
หลัง ดู เออนี่มาดูข้างหลังทีนี้มาดูตรงนี้ถ่ายตรงนี้
ครับ อ่า
เอาช้าๆเลยนะฮะดูวิธีวาง
ครับ
ปึ๊บ
ก็เบามือเหมือนกันใช่ไหมครับตรงนี้
เบาเพราะว่าเราเรายั้งยั้งไว้หน่อยนึง
อ่ายังไม่เต็มนะลงยังไม่เต็มเท่าไหร่ยังยังไม่ต้องลงเต็ม
เพราะว่า ยังไม่เต็ม นี่ยังไม่ต้องลงเต็ม
ถ้าเผื่อคนไม่รู้เขาลงเต็มล่ะมันจะกลายเป็นอะไร
ถ้าลงเต็มมันมันก็เป็นพงมันก็เป็นทรงเบอร์สี่แหละบล็อกเบอร์สี่
อืมแต่นี้เราลงไม่เต็ม
ทีนี้ถ้าถ้าเราจะให้เป็นรากไซเราคว่ำ
ถ้าลงไม่เต็มมันจะเป็นเบอร์ห้าไหม
เบอร์ห้าข้างบน
ใช่ถ้าใช้เบอร์ห้าแล้วมาลงเต็มตรงนี้มันจะใช้ได้ไหม
ได้แต่มันจะไม่ได้บังคับไม่ได้ก็เราผมจะเอาสมมติเราจะเอาเป็นรากไทรอย่างนี้เราบังคับไม่ได้
อ่าโอเค
ดูนะฮะ
ครับ
เราบังคับให้เป็นรากไทรดูนะฮะ
เป็นรากไทรก็ใช้เบอร์สี่ครูดลงมานะ
เบอร์สี่ ขวดลงอย่างนี้ถ้าเอาเบอร์ห้ามันก็ไม่เข้าเลย
ครับ
เห็นไหมครับ นี่
อันนี้อาจารย์อ้อนมาเป็นวิชาการอย่างเดียวนะครับไม่มีวิชาเกินนะ
มาดูทางนี้มาดูทางนี้ ไม่มีครับไม่มี
ช่วงนี้ยังไม่มีวิชาเกินเพราะว่า
เบอร์สี่อย่างเดียวคว่ำหน้าลง
ครับ เพราะวิชาเกินจะ
ถ้าถ้าเวลาถ้าเวลาเราไถขึ้น
แล้วแต่อารมณ์บางลีลาอารมณ์
เวลาเราไถขึ้นเราก็ เบาๆ
ครับ
เพราะด้านบน
ไถลงเต็มได้ใช่ไหม
เอ่อคว่ำหน้าลงก็ได้
ถ้าตอนลงนี่ลงเต็มไหมหรือก็เบาๆเหมือนกัน
เต็มเลยครับเต็มเลยเต็มเลย
เต็มเลยนะ
ถูเลยครับอย่างนี้เลย
เออ
นี่นี่เพราะว่าไถตามเส้นผมมันไม่เข้าอยู่แล้วมันจะมันจะเฉียดเฉียดออกนิดเดียว
ครับ ครับ
นี่เห็นไหมครับนี่ นี่
ครับ
รากไทรนี่เห็นไหมเป็นแล้ว
เป็นรากไทรแล้ว
ทีนี้
ต้องกลับไปดูที่วัดหรือเปล่าเพราะมีรากไทรอยู่ว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ด้านข้าง ไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นเป็นต้นโพต้นไทร
ต้นไทรใช่
คำว่ารากไทรมันจะเป็นอย่างนั้น
โอเค
เปิดข้าง
อ่าเปิดข้างใช้เบอร์อะไรครับ
เบอร์สอง
อ่าเบอร์สอง
จากเบอร์ห้าเบอร์สี่แล้วก็มาเบอร์สอง
มาเบอร์สองนะครับอันนี้
ครับนี่เบอร์สองนี่เบอร์สอง
อ่าเบอร์สอง
ดูนะ
จะเปิดข้างแล้วเนาะเบอร์สอง
เปิดเบาๆเปิดเบาๆปึ๊บแนบติดหนังเลยนะตรงนี้
ครับ
แนบติดเลยเห็นไหมครับ
แต่แนบติดหนังแต่ต้องไปเบาๆใช่ไหมไปช้าๆหรือยังไงไปเร็วได้ไหม
ถ้าไปแรงไปแรงมันก็เสียดสีแรง
อ่าเสียดสีแรงจะเจ็บ
ครับ เจ็บไม่เจ็บแต่ก็ทนไม่ได้มันก็จะโอ๊ยโอ๊ยอย่างนี้แหละครับ
อืม อ๋อถึงต้องไปเบาๆเนาะ
ไปเบาๆครับนี่
ครับ
ล่างหลังเป็นล่างไซก็เหมือนกันตะแคงอย่างนี้นะ
อืมแล้วควงควงมา
เห็นไหมครับตะแคงงี้ทางนี้ก็ตะแคงงี้
ครับควงมา
ฝั่งนี้ก็ตะแคงอย่างนี้เสร็จแล้วฝั่งขวามาดูฝั่งซ้าย
ครับมาดูฝั่งนี้นะครับ
อืมนี่ สายยางเราไปติดอะไรก็ไม่รู้ใช้เบอร์สองแนบจากแก้มไปนี่
ครับ
ปื้อขึ้นไปเบาๆเพราะเขาบอกไว้แล้วว่าเปิดข้าง
ครับ
แต่โดยใช้เบอร์สองบวกเบอร์ห้าเบอร์สี่
ครับ
นั่นแหละแค่นั้นเองครับ
แล้วก็มาควงด้านนี้เนาะ
ควงด้านนี้ก็ทำอย่างนี้ครับเนี่ยดู
อ่าอ่า ควงด้านนี้
ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมครับ
โอเค
จากเราใช้เบอร์สองเสร็จตรงนี้เขาจะเอาไว้จอนเราก็เอาตัวแต่งขอบมา
ครับ ตัวแต่งขอบมานะครับ
ดูนะครับวางมืออย่าง
ถ้าสมมติคนไม่มีตัวแต่งขอบล่ะ
ไม่มีตัวแต่งขอบเราก็ใช้ปัตเตอร์เลียนตัวนี้
จะทำไง ใช้ตัวนั้นเนาะ
ผมทำให้ดูสองตัวนะ
อ่าอ่า
ไอคนไม่มีตัวแต่งขอบเอาตัวนี้แทนก็ได้ดู
ตัวนี้แทนก็ได้อ่าทำ
แต่ต้องใช้ฝีมือ
โอเคก็ทำแบบนี้
ครับ
โอเค เอาตัว
อ่ามันจะวางได้ไวเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
ปึ๊บปึ๊บมาข้างหูก็ทำอย่างนี้ตะแคง
ครับ
แคงปึ๊บ
ตัวแต่งขอบ
ปึ๊บเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าเราจะแต่งโค้งเหลี่ยมดูนะ
ครับ
สมมุติว่าโค้งมันเป็นอย่างนี้เราก็จะดึง
เราต้องใช้ตัว เอส ใช่ไหมใช้ตัว
ตัวนี้ใช้ตัว
เอส
เอส
ต้องใช้ตัว เอส นะทรงนี้
ดูนะครับแต่งดันเข้าไปอย่างนี้ดันเข้าไปให้เป็นแนวให้เป็นแนวจรสวยๆเห็นไหมครับ นี่ดันแนวจรนี่เห็นไหมฮะ ปึ๊บนี่ ถ้าส่วนจะเอาขาวนวลเราก็ใส่เบอร์ศูนย์จุดหนึ่ง
ครับ
นี่ตัว เอส ทางนี้
แต่นี้เขาน่าจะไว้จอนใช่ไหมครับน้อง
เขาไว้จรไว้จร
ไว้จอนเนาะ
ครับเพราะว่ามันเป็นทรงนี่ปึ๊บ
จอนยาวน่าจะสวย
ดันไปปึ๊บเสร็จแล้วครับนี่ตัว เอส ทีนี้มาดูฝั่งนี้
อ่าดูฝั่งนี้นะครับ
ก่อนจะไปถึงฝั่งนั้นดูดูตรงนี้ไปก่อนนี่
อ่าอ่า
ตรงรากไทรนี่มันไม่สวยเราก็ทำอย่างนี้ดูนะฮะ
อืม
เพื่อให้รากไทรมันเข้ากับหัวเขา อย่างนี้
ครับ
อย่างนี้ อย่างนี้เราตกแต่งไปดูนะฮะ
ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บนี่วางวางให้เฉียงเฉียงอย่างนี้นะ
ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บเป็นรูปตัวยู ปึ๊บนี่ตรงนี้นิดนึงนิดนึง แล้วมาดูด้านซ้ายทีนี้ดูปึ๊บ นี่เห็นไหมครับปึ๊บโค้งอย่างนี้ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็เอาปัตเตอร์เลียนทำ
ครับ
อืม แล้วก็มาตรงนี้แต่งจรดูนะฮะวิธีแต่งจรวางปัตเตอร์เลียนมาอย่างนี้ดันมาให้เข้าเส้นอย่างนี้ เส้นอย่างนี้เส้นอย่างนี้ ถ้าโค้งเราก็ทำอย่างนี้ปื๊ดนะ ปื๊ดอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็โค้งนิดนึง
โอเค
แล้วมาดูตรงนี้อ่าตัวเอส ปึ๊บเสร็จแล้วครับทีนี้เดี๋ยวมารอส
ทีนี้ก็เป็นการโกน
สิ่งอื่นใดก็ขาดไม่ได้หลังจากตัดผมเสร็จ ผมขอแนะนำมีดโกน Gillette London Bridge จากอเมริกา โฟมก็เช่นเดียวกันครับ โฟมนี่ก็โฟม Gillette London Bridge จากอเมริกากล่องเดียวกันผมจะกันให้ดูนะครับ
ครับ หาซื้อได้ตามร้าน
หาซื้อได้ตามร้าน
เสริมสวยทั่วไปและก็มีไลน์
อุปกรณ์เสริมสวยทุกชนิด ครับมีลายอยู่ด้านล่าง
มีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับผมลิงก์ร้านอยู่ด้านล่าง อ่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเสร็จเรียบร้อย
บอกได้เลยครับนี่หลังจากโกนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสรุปทรงผมที่เสร็จแล้ว
ทรงนี้คือทรงอะไรอาจารย์อ้อน
ทรงนี้คือทรงเปิดข้างลากไทรกันเล็ม
อ่าการเร็วแล้วทรงนี้เป็นทรงที่คนตัดเยอะมากกี่เปอร์เซ็นต์
คนคนมาตัดร้อยคนนี่จะตัดอยู่เจ็ดสิบคนไม่ตัดสามสิบคน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
ครับ ตัดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ตัดสามสิบ
แล้วน้องเขาทำฮุกนี่เขา
อ้าวสัมภาษณ์เลยครับ
ทำเกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมนะครับ
ครับ
ช่วยเหลือเกี่ยวกับคนป่วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อุบัติเหตุอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เก็บศพไหม
เก็บครับผม
เก็บศพด้วยแล้วมีความรู้สึกไงเวลาไปเก็บศพอะไรเงี้ยในความรู้สึกของเราจริงๆ
ครับ ก็รู้สึกอยากช่วยเหลือนะครับ
กลัวไหมกลัวไหมมีความกลัวไหม
เอ่อ ครั้งแรก ๆ อาจจะกลัวครับ แต่ตอนนี้มันก็
ตอนนี้ไม่กลัวแล้วเนาะเพราะเรา
ใช่ครับ อือ มันเริ่ม
ทำบุญทำกุศลคือ ในการทำในสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์แก่สังคมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยเรามีความรู้สึกตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เคยไปช่วยน้ำท่วมอุบลด้วย
อืม
อ๋อไปครับ
อ๋อไปช่วยน้ำ
ทีนี้ดูนะครับผมเสร็จเสร็จแล้วครับนี่
น้ำท่วม อ่ามาดู
ทรงผมนี้ร้อยคนทรงนี้เขาเรียกว่าเปิดข้างลากไทรกันเล็ม
อ่า
ตัดร้อยคนนี่ตัดเจ็ดสิบคนไม่ตัดสามสิบคน
ครับ ไม่ตัดสามสิบคนเนาะ
ครับอันนี้เสร็จแล้วครับเนี่ย
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์น้อยและขอบคุณมากครับน้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ